สวัสดีค่ะสวยๆนาตยา สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่สวยๆหน่อยลูก เฮ็ดจังไดสวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่สวยๆเฮ็ดจังไดลูกเร็วๆเดี๋ยวสิง่ายเร็ว สวัสดีค่ะเร็ว สวัสดีค่ะสวยๆกวักมือเอิ้นพ่อแม่ออกมาเร็วกวักมือเรียกพ่อพ่อแม่แม่ กวักมือสวยๆกวักมือพ่อพ่อแม่แม่ค่ะมาชมนาตยาก่อนนะคะ เข้ามาชมแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องนาตยาด้วยนะคะให้น้องนาตยาแม่วาสนาด้วยนะคะ อ่ะสวยๆอีกครั้งลูกสวยๆอีกครั้งเร็วเดี๋ยวย้ายเร็วๆเดี๋ยวย้ายมาหายางรถเร็วๆสวัสดีนะคะสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ ก็อยู่กับสองสาวอีกเช่นเคยนะคะวันนี้ <laughs> ก็พบกันกับคุณแม่กับสองสาวนะคะแม่วาสนาน้องนาตยานะคะกับยางรถคู่ใจนะคะนี่ก็ทำความสะอาดกวาดเก็บให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะก็เหลือแต่เก็บมูลนะคะ เดี๋ยวจะย้ายสองสาวนะคะวันนี้ก็อยู่กับสองสาวของเราคุณพ่อก็ไปทำงานลูกๆก็ไปโรงเรียนแล้วนะคะ วันนี้ก็สายนิดนึง <laughs> คุณแม่วาสนาเรียกแล้วอยากย้ายแล้วอยากย้ายแล้วก็ไปตัดหญ้ามานะคะ ไปตัดหญ้ากลับมาแล้ว คุณพ่อก็ไปทำงานแล้วนะคะคุณแม่ก็เพิ่งทำอะไรเรียบร้อยนะคะก็เหลือแต่เก็บมูลนะคะกวาดกวาดที่อยู่ทำความสะอาดให้สองสาวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เสียงหวานก็เร็วเสียงหวานอ่อนพ่อพ่อแม่แม่ก็เร็วจ้าสวยๆ เร็วๆเดี๋ยวย้ายเร็วๆ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคุณแม่ขอตัวย้ายสองสาวก่อนนะคะเดี๋ยวขอตัวย้ายสองสาวแล้วก็เก็บมูลเก็บอะไรแล้วจะมาลงให้สองสาว ลงสองสาวทานอาหารให้พ่อพ่อแม่แม่ได้ชมกันนะคะหนุนยายาได้มาเสียวเขียวเขียวขจีเลย <laughs> นัตยาแม่วาสนารอทานแล้ว เดี๋ยวมาชมกันต่อนะคะ ย้ายมาแล้วนะคะ <laughs> ย้ายสองสาวมาไว้ที่ ร่มรื่นแล้ว ก็เปลี่ยนมุมทานอาหารนะคะ นัตยากลัวทานไม่ทันแม่วาสนาหอบไปไว้ตรงนู้น <laughs> ดูสองสาวรับประทานอาหารกันนะคะในเช้าๆนะคะ ก็ช่วงเช้าจะโยนให้เยอะหน่อยนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวก็ค่อยทำความสะอาดไปอีกทีนึงนะคะ ช่วงเช้าให้เขากินให้อิ่มๆก่อนนะคะช่วงบ่ายๆแล้วก็ค่อยโยนทีละน้อยให้นะคะ ช่วงเช้าๆก็จะจัดหนักให้สาวๆก่อน ดูสองสาวของเราทานอาหารกันนะคะ น้องนาตยาก็เลือกเอาแต่สวยๆไปก่อน <laughs> หอมนี่บ้าไปบ่ล่ะ กลัวทานไม่ทันแม่วาสนานะคะ กี่โผใหญ่แท้ ดูสาวสวยทานหญ้านะคะ สิกินเนื้อสิหลับ หื สิกินเนื้อสิหลับ นาตยาจะเก็บอาหารเป็นอย่างดีนะคะ แล้วค่อยม้วนเข้าปากนะคะ จะมีมารยาทในการทานมากๆ <laughs> เขาจะเก็บหญ้าขึ้นมาแล้วก็จะม้วนนะคะ ม้วนให้พอดีคำเขาแล้วก็ทานนะคะ ทั้งสิกินทั้งสิรับ ก็ไม่ทิ้งยางรถเช่นเคยนะคะ <laughs> กินท่านแม่วาดบอ เบิ่งแม่วาดกินแน่พุ่น เปลี่ยนมุมทานอาหารให้สองสาวนะคะ นาตยาก็หันมาที่เดิมเหมือนเดิมนะคะ <laughs> เหมือนเขาไม่ชินนะคะ นาตยา ถ้าเคยโยนให้ตรงไหนเขาก็จะหันหน้ากินตรงนั้นนะคะ แซ่บบอ อีหล่าแซ่บบอ ฮะ เครียดตาชะมอยชะมอยคือแท้ แซ่บบออีหล่าแซ่บบอ แซ่บบอจ้า แซ่บบอจ้าอีหล่าแซ่บบอจ้า ฮะแซ่บบอ <laughs> ดูแม่วาดนะคะ อ้าวอ้าวแย่งกันแล้วอ้าว <laughs> แย่งกันเกิดขึ้นแล้วนะคะ <laughs> แม่วาดกลัวไม่ทัน อย่าญาติกันอย่าสะอย่าสะกินดีๆ กินดีๆค่อยๆกิน ก็เป็นวิถีชีวิตการเลี้ยงช้างความเป็นอยู่ ของสองสาวนะของของครอบครัวของน้องนาตยาแม่วาสนานะคะ <laughs> ก็อาจจะมีอะไรเดิมๆซ้ำๆก็ต้องขอกราบประทานอภัยพ่อๆแม่ๆด้วยนะคะ ยังไงอย่าเพิ่งเบื่อนะคะ <laughs> ฝากสองสาวไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อๆแม่ๆด้วยนะคะ ก็ครอบครัวมันที่เราอยู่ของเราเป็นสถานที่แคบนะคะ ก็ในมุมแต่ละมุมเราอาจจะได้ไม่ได้ไปถ่ายที่ไหนมากมายนะคะ ก็บางทีก็อาจจะไม่ได้ไปถ่ายที่สวนอื่น ก็จะมีแค่สองสาวให้พ่อพ่อแม่แม่ได้ชมนะคะ ยังไงก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อสองสาวของเรานะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของน้องนาตยาแม่วาสนาด้วยนะคะ กินแล้วค่อยเล่น กินแล้วค่อยเล่น อย่าเพิ่งไปจับ เมื่อเช้าก่อนคุณพ่อจะไปทำงานคุณพ่อก็โยนให้หอบใหญ่แล้วสงสัยนาตยาจะเริ่ม จะอิ่ม อิ่มอยู่บ้างนะคะ ทั้งกินทั้งจะหลับนะคะ โอ้ย เห็นเขาได้กินเห็นเขาได้ทานเราก็มีความสุขนะคะ <laughs> ยังไงก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่ด้วยนะคะ วันเสาร์นะคะ วันเสาร์อาทิตย์นะคะ ครอบครัวของน้องนาตยาแม่วาสนาจะขายผลไม้นะคะ ยังไงฝากพ่อพ่อแม่แม่เข้าชมไลฟ์สดของครอบครัวน้องนาตยาแม่วาสนาด้วยนะคะ วันเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ ประมาณ สิบเอ็ดโมงเช้านะคะ สิบเอ็ดโมงเช้าก็จะไลฟ์ขายผลไม้ให้สองสาวได้ทานนะคะ ฝากพ่อพ่อแม่แม่เข้ามา ป้อนผลไม้ให้สองสาวด้วยนะคะ เสาร์อาทิตย์นี้นะคะ แล้วก็ครอบครัวของเราก็จะ ขายพอได้ สองสาวได้ทานผลไม้นะคะ รายได้ก็พอได้ใช้จ่ายนะคะ ยังไงก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่ด้วยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังแรงใจครอบครัวของน้องนาตยาแม่วาสนาที่เข้ามารับชมนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับคุณแม่สำหรับคลิปนี้คุณแม่ก็ขอกดจบคลิปไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ นาตยา นาตยา bye bye พ่อพ่อแม่แม่หน่อยลูก ไหน bye bye พ่อพ่อแม่แม่หน่อยเร็ว bye bye ยังไงลูกอ่ะม้วนม้วนเข้าปากแล้ว bye bye เร็ว อ่ะเร็วเร็วเร็วสวัสดีค่ะ ไหนสวัสดีค่ะสวยๆลูก อ่ะสวัสดีค่ะสวยๆ <laughs> กลัวไม่ทันแม่วาสนา สวัสดีค่ะสวยๆเร็ว สวัสดีค่ะ bye bye ก่อน bye bye สวัสดีค่ะ